สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะไปทำคลิปอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยว่าเราจะทำคลิปอะไร เดี๋ยวกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปจอนกันนะคะ ก็คือไปเที่ยวกันนะคะ แล้วเราก็ดูกันเลยว่าวันนี้เราจะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็มาแวะทานข้าวก่อนเนาะแล้วเราก็ไปเที่ยวมาเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าเราก็เลยมาทานข้าวเลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูสถานที่เที่ยวต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะไป เดินย่อยอาหารนะคะ ในตลาดเนาะทุกคนแล้วคือแบบตอนนี้ อิ่มมาก
ขายไป 125กว่า
ใช่เดี๋ยวเราก็จะไปเดินตลาดแล้วเราก็ตามหาขนมโบราณกันนะคะ แล้วก็ เยลลี่นี่เดี๋ยวเราก็ไม่พูดยาวไปเลย ทุกคนคะอันนี้นะคะ คือคลิป vlog วันหนึ่งนะคะ ในการเที่ยวเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็ ไปซื้อขนมตามหาขนมโบราณกันเลย พอเราได้ขนมโบราณมาแล้วนะคะ แล้วเราจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะ